สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกับคุณครูรัฐอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของ พระบรมราชชนนี พันปีหลวงนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ก็เชิญเลยค่ะ
พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระนามเดิม หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร เป็นพระธิดาของพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระองค์ทรงเป็นสมเด็จพระราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และทรงมีพระราชธิดาอีกสามพระองค์ ทรงจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์ พร้อมพระอัจฉริยภาพด้านภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และทรงเปียโน พระองค์ทรงติดตามพระราชบิดา ซึ่งดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำประเทศอังกฤษ ประเทศเดนมาร์ก ประเทศฝรั่งเศส และพระองค์ได้ศึกษาต่อในวิทยาลัยการดนตรีที่มีชื่อเสียงของกรุงปารีส เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสที่วังสระปทุม และทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ จากนั้นในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงได้รับการสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ที่มีพระชนมพรรษาน้อยที่สุดในโลก ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในระหว่างที่ทรงผนวชเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน และในปีเดียวกัน ในวันที่ ห้า ธันวาคม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เฉลิมพระปรมาภิไธยเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ นับเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของประเทศไทย ต่อจากสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้า ระยะเวลาที่ผ่านมา พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพสกนิกรไทย เพื่อความรุ่งโรจน์ทรงศิลปวัฒนธรรมของชาติ และเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง ทรงก่อกำเนิดโครงการในพระราชดำริมากมายในทุกๆด้าน ทั้งศิลปาชีพ การศึกษา สุขอนามัย สิ่งแวดล้อมเป็นต้น มีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพระองค์ มากมาย และพระราชกรณียกิจต่างๆ ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลานาน เป็นที่ประจักษ์แก่คนไทยและชาวโลก องค์กรระหว่างประเทศต่างยกย่อง และทูลเกล้าถวายรางวัล และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เป็นจำนวนมาก ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูให้เด็กๆดูคลิปพระราชประวัติพระราชชนนีพันปีหลวงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของคำว่าแม่นะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ